เสียบกล่องอุปกรณ์ของเราเข้ากับช่อง ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี สำหรับเล่น CarPlay นะครับผมสำหรับหน้า YouTube ก็สามารถใช้งานได้เหมือน บนโทรศัพท์เลย เพิ่มลดเสียงจากตัวรถได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งาน CarPlay Unlock Touch นะครับ คันนี้ติดตั้งใน Mercedes-Benz GLS สามห้าศูนย์ นะครับผม การใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เสียบกล่องอุปกรณ์ของเราเข้ากับช่อง ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี สำหรับเล่น CarPlay นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เข้า CarPlay ที่ตัวรถได้เลยนะครับ หน้าจอจะเป็น ตัว Android เลยนะครับ สามารถใช้ทัชสกรีนเดิมของรถได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือน Android ทั่วไปเลยครับ ปล่อย Wi-Fi Hotspot ให้กับตัวกล่องอุปกรณ์เรา แล้วก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อันนี้ผมปล่อย Wi-Fi Hotspot จากโทรศัพท์มือถือนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่รหัสผ่านได้เลย โอเค พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอป YouTube อ่า Netflix อะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลย โดยที่ภาพไม่ตัดในขณะรถวิ่งนะครับ สำหรับหน้า YouTube ก็สามารถใช้งานได้เหมือน บนโทรศัพท์เลยนะครับผม เพิ่มลดเสียงจากตัวรถได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Android ตัวล่าสุดเลยนะครับ แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับผม สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เลย นะครับ จะเป็นการใช้งาน YouTube นะครับ ภาพก็คมชัดเลย สัดส่วนหน้าจอก็จะตาม ที่ตัวรถเขาอนุญาตให้แสดงผลนะครับผม
ดูจากจังหวะการพูดแล้วครับควรมีมึงกัน
สามารถเล่นไฟล์วิดีโอหนังผ่าน ยู เอส บี thumb drive ก็ได้โดยเสียบกับ ตัวกล่องอุปกรณ์ของเรานะครับ เสียบ ยู เอส บี ที่กล่องของเราได้เลย สามารถเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงอะไรได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับผม ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ